เจปังไอติมย่างเนยนะครับ จริงๆเราเริ่มจากการขายไอติมเปล่าฮะแต่ว่าเราพยายามขายไอติมอยู่สักพักหนึ่งปรากฏว่ามีแต่คนบอกว่าอร่อย แต่ว่ามันขายไม่ดีฮะเราก็เลยต้องคิดใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ความสนุกเข้าไปเพิ่ม ท้ายสุดก็เลยเกิดเป็นเมนูไอติมย่างเนยจริงๆแล้วมันก็คือขนมปังไปย่างกับเนยสูตรลับของทางแล้วก็โปะไอติม homemade ที่เป็นสูตรดั้งเดิมของเราลงไปครับ
เป็นเมนู signature อย่าง
หลังจากนั้น ก็ขายดีครับ จุดแข็งของแบรนด์แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องรสชาติครับ และทุกเมนูเจปังเป็นรสชาติที่คุ้นเคยฮะ คนไทยจริงๆมีพฤติกรรมการกินไอติมกับขนมปังอยู่แล้วฮะแต่เจปังหยิบรสชาติที่คุ้นเคยนั้นนะครับมาเพิ่มคุณค่า ย่างเนยใส่ branding ดูให้มันญี่ปุ่นครับขึ้น คือสูตรไอติมที่เราเรียนนะครับปกติคนอื่นเขาขายสกู๊ปหนึ่งแปดสิบเก้าบาท แต่เจปังเอาสูตรนั้นนะฮะมาต่อยอดเพิ่ม บวกขนมปังบวกเนยเข้าไปอีกแต่ว่าราคาเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า ครับคำว่าโคตรคุ้มค่าเราไม่ได้พูดเองนะฮะเป็นลูกค้าพูดทั้งหมดครับผมทุกเมนูเจปังก็ไปลงที่ไหนคนก็กินได้ แน่นอน เจปังเริ่มขายแฟรนไชส์ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแฟรนไชส์ฟรีนะฮะไม่รวมงบลงทุน ซึ่งงบลงทุนแต่ละที่ก็จะไม่เท่ากันอันนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถ้าอยากรู้จักเจปังมากขึ้นนะครับ ก็ไปดูในเพจ Facebook เจปังไอติมย่างเนยโคตรหอมกรอบอร่อยครับผม หรือว่าถ้าอยากรู้จักฝั่งที่ดูสนุกมากขึ้นก็ติดตามที่ TikTok เจปัง ดอท ออฟฟิเชียล ได้เลยครับ